อ้าวกำลังจะออกไปวิ่งเหรอปก
ใช่ ช่วงนี้เหนื่อยง่ายทำอะไรไม่ค่อยคล่องตัวเลย ว่าจะไปออกกำลังกายสักหน่อยไปด้วยกันเปล่า
แหมกะหุ่นฟิตมัดใจสาวเลยนะ
<laughs> เออว่าแต่นี่กินอะไรทุกวันเลยเนี่ย เห็นกินอะไรแอบกินอะไรก็ไม่รู้ มีดีอะไรไม่บอกกันเลยนะ
อ้าวของดีมันต้องเก็บไว้ดิกะหุ่นฟิตซิกแพคปังจะได้เซอร์ไพรส์ไง
อืม มัวแต่พูดอมพนำอยู่นั่นแหละ บอกมาสิมันคืออะไรกันแน่อืม
เอ้า นี่เลยอินเมต้าช่วยในการ fat burn หรือเผาผลาญไขมันส่วนเกินด้วยนะ กินก่อนออกกำลังกาย สิบถึงสิบห้า นาที หรือว่าจะกิน after meal หลังอาหาร ช่วยในการเผาผลาญไขมันที่เราทานไปได้บางส่วนด้วยนะ อืม
อืมไม่น่าช่วงนี้ดูชิวๆกินก็ชิลเที่ยวก็ชิลออกกำลังกายก็ชิลๆมีตัวช่วยดีๆแบบนี้นี่เองเออว่าแต่อย่างเงี้ยกล่องแบบเนี้ยซื้อได้ที่ไหนบ้างเหรอ
อ๋อ กล่องแบบเนี้ยนะ หาซื้อไม่ยากเลย อันเนี้ยซื้อได้ที่เซฟดรัก ส่วนแบบพกพาเนี่ย ซื้อได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ไม่แพงเลยนะ ยี่สิบสอง บาทต่อ สอง แคปซูลเอง
ก็ดีเหมือนกันไหนเอามาลองหน่อยสิ
อ่ะเอาเลยนี่แน่
อืม
นี่ มี สอง เม็ดนะข้างใน กินทีเดียวไปเลย
อืม
อืม
ได้ของดีแบบนี้ไม่ออกกำลังกายแล้วดีกว่า
เฮ้ย ไม่ได้นะ อินเมต้าเนี่ยเป็นตัวช่วย burn แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดเนี่ย เราต้องออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย
อืม
ไปออกกำลังกายกันไหม
ได้ปะปะ
ไป ไปออกกำลังกายกัน